จิตอาสาตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จัดกิจกรรมหนองปลาปากจิตอาสาพัฒนาวัด บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ที่วัดนิคมทรารามหมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย นายนิรันดร์ ยานสุวรรณ กำนันตำบลหนองปลาปาก ได้นำจิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ร่วมกันทำกิจกรรมหนองปลาปากจิตอาสาพัฒนาวัด บำเพ็ญสาธารณประโยชน์วัดนิคมทาราม ทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เป็นการแสดงพลังในการร่วมแรงร่วมใจปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาด และเพื่อเป็นการทำนุบำรุงศาสนสถาน อันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธ โดยกิจกรรมประกอบไปด้วยการทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ กวาดและเก็บขยะล้างห้องน้ำ ภายในวัดนิคมทาราม ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม เกิดประโยชน์ต่อชุมชน และยังเป็นการแสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนในหมู่บ้านชุมชน ที่มาร่วมทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ พัฒนาชุมชนในพื้นที่อีกด้วย